สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม กลับมาอีกแล้วครับพี่น้องกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ครับ ตำบักหุ่งบ้านๆครับพี่น้อง ตำลุงโบ้ตำเองครับพี่น้อง กับแกล้มเฮาก็มีนี่ครับ หมึกย่างครับพี่น้อง มีกุ้งครับ แล้วก็ผักสด เป็นคะน้าครับพี่น้อง แล้วก็สลัดครับ แตงครับ มื้อนี้มีน้องชายมานั่งนำอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฉายาเพิ่นชัยครับ <laughs> ชัยอำนาจครับพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ก่อนอื่นลุงโบ้ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เบิดทุกท่านเด้อครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอขอบพระคุณครับ <laughs> มาครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันคือเก่า เอาจัดเลยน้อง
นุ่มกว่าเนาะ
โอ้ ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้อง
แม่นนะ
มันยังแซ่บ นี่ เอาเลยน้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาโลด ขอหนวดหมึกก่อนนะพี่น้อง
แซ่บเนาะหมูเนาะ
โอ้ ครับคุณ มา นี่ครับพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องครับ มีเห็ดเข็มนำครับพี่น้อง หยุมคำใหญ่ๆเนาะครับเนาะ แก้ลมหนาวครับพี่น้อง หนาวแฮงครับมื้อนี้
กุ๊บมันหมดเนาะ
แม่น กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง เป็นสไตล์ของลุงโบ้แบบนี้นะครับ
แซ่บปะลุงโบ้
เฮ้ย โอ้ย คำใหญ่หน่อยครับ
แซ่บมากลุงโบ้เนาะ นัวดีอะ
มีกุ้งเผาพร้อมครับพี่น้อง ถาดบักใหญ่ครับ
แซ่บเนาะลุงโบ้เนาะ ในปีใหม่เอาหมูหันเนาะลุงโบ้เนาะ
แม่นครับ
ผมครับ แซ่บอยู่หมูเนาะ
แซ่บอยู่ เป็นเมนูแก้หนาวครับพี่น้อง เมนูนี้กินแต่ปีใหม่เบิดเท่านั้นครับ รวมญาติหลายๆ คนเนาะครับพี่น้อง คุยใส่กับตำบักหุ่งครับพี่น้อง นี่
น้ำคนเด้อบ่เนาะ เอาจักหน่อยได้บ่เด้อ น้ำมันข้นดีดีเนี่ย
ผักอยู่ เอาเนาะ เป็นไง
ครับ
เอ้า <coughs> เผ็ดแซ่บครับพี่น้อง แต่ว่าลุงโบ้เอามานี่ถาดใหญ่ดีครับพี่น้อง
เก็บก่อนเนาะเนาะ
อิ่มยัง อิ่มบ่
เดี๋ยวต้องอูเลย
<laughs> แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บลุงโบ้ครับ
ตำบักหุ่งบ้านๆครับ แกล้มกับปลาหมึก กับกุ้งเผาครับพี่น้อง
แซ่บครับ
โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับพี่น้อง ขออนุญาตอำลาพาจากกันเด้อครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงโบ้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ